น้องเมญ่านะครับ น้องเมญ่า
ลูกหลานทีมงานแม่ปุ้ยสั่งลุยรวมกับทีมงานน้องเมยา นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆ ทุกจุดทุกมองปลอดภัยขอทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่ง ไป
ไปเลยไป ไปเลยไป เออ โอ้โห
ทางทีมงาน เมฆนครจิกรับทราบ ฮะเบิ่งกันนะครับประธานสรุปประธานเด้อประธานสรุป บอต่ำ นะครับบอใครสูง เบิ่งเอานะครับบอต่ำสูง
การเดินทางบ่ค่อยไหลลื่นแต่ก็ถือว่าไปได้ครับประคองโตได้ มากหน่อยซ้ำใดโปรดติดตาม
ไปเทียบ
ไปกับทางหมุนนะท่านเด้อในปลายปลายทางนะครับ
น้องเมญ่านะครับ จะลำ
วันยังเต็ดระบบเผาระบบล่างเล่า ทำงานต่อเนื่องครับ เบรกได้ขวางได้อยู่ครับเดี๋ยวล่อลุ่มเบาครับแต่ว่าเป็นหูปสิตัวใหญ่ๆนะท่านเด้อ
โอ้ยแต่มันล่ำหยาบเนาะ เอาบอกกูสโลโล เอาบอกเอาสนามเดียวท่าน
ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ โอ้ยคือมาบอกงามนี่เนาะทำยุ่นบ่ท่าน ผู้ใดต่อทำยุ่นน่ะ เอาเป็นบังไฟ ปลายหางขาดนะครับ
ครับมัน
เป็นบังไฟปลายหางขาดให้ในการลงนั่นเป็นหุ่นสีโยนโยนนะท่านเด้อ อ่ะ ก่อนไปเบิ่งให้แน่เด้อ ไปแล้วก่อนก่อนนั่นเอามา
ร้อยหกสิบผ่านไปแล้วครับ
บอกไป
ร้อยแปดสิบผ่านไป
ร้อยแปดสิบแล้วนะครับ
ให้ความสนใจกับเกิบ ให้ความสนใจกับเกิบ บ่ทันสนุก
ยังไม่เห็น
ท่าน พอท่านสรุปนะครับรับทราบด้วย
สองร้อยผ่านไป ให้ความสนใจด้วย
เขาชี้กันแบบว่า ชี้ตรงๆ
ไปก่อนแน่นอนแต่ที่ ไป เบิกกันไปทิศเบิกกันไป
เบิ้งเกิบนะท่านเด้อเบิ้งเกิบ
สองร้อยสามสิบพันบาท
เตียงเดียงกระเดียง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 
มองไม่เห็นนะครับ
ให้ความสนใจเบิ่งกันไปก่อนนะครับ
เออ
ต่อต่อบันทึกทราบลงนบแล้วขยับเลยครับพี่บอกน้องว่าแพ้บ่เป็นนะครับ
บอกแล้วว่าเบิ่งกันทิศเบิ่งกันทิศ
แต่ว่า จะได้ฉันหรือไม่บ่ฮู้นะ คะแนนตอนนี้ขยับมาที่สามร้อยผ่านไป
เอาทิศจัดการ
นะนี่กลางเมฆขาวๆนี่ท่านนี่
อ๋อนี่ครับเห็นแล้ว
ยี่สิบผ่านไป สามสิบผ่านไป
นะครับบั้งไฟครับเห็นไหมครับ
สี่สิบผ่านไป ตามลงมา สามร้อยสี่สิบห้าคะแนน
สามร้อยสี่สิบห้านะครับ